สวัสดีครับ อยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่เกาะสมุยนะฮะ ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไป ที่ทำให้ผมนั้นต้องติดใจ มาบอกผม
เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม
เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่สะพานศรีสุราษฎร์ก่อนนะครับ Forza ยังไม่เคยเอาขึ้นสะพานศรีสุราษฎร์นะ อยากเอาขึ้นไปถ่ายรูปสักรอบหนึ่ง ตอนนี้เราก็รอเลี้ยวขวานะครับ เข้าถนนรู้สึกจะเป็นถนนที่จะไปตัดผ่านสะพานศรีสุราษฎร์เนาะ นี่ไงสะพานศรีสุราษฎร์22 กิโล ไม่ใช่อันนี้ไม่ศาลหลักเมือง เกาะสมุยพังงาน87 กิโลไปเลย นะครับตอนนี้เราก็ถึงสะพานศรีสุราษฎร์แล้วนะครับ เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ เป็นสะพานที่สูงๆนะ ข้ามแม่น้ำตาปีนะครับแม่น้ำตาปีก็จะไหลผ่านเข้าเมืองสุราษฎร์นะครับ นี่ครับแม่น้ำตาปี สะพานศรีสุราษฎร์ 2 พ.ศ. 2556 แสดงเพิ่งสร้างไม่นานนะดิใช่ไหม สูงมากสูงมาก นู่นทะเลครับ เราเห็นทะเลแล้วฮะ เราเห็นทะเลแล้ว นู่นไงทะเล เดี๋ยวเราจะตรงไปที่ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ เป็นท่าเรือที่ข้ามเกาะสมุยมี2ท่านะบางเนาะ มีราชาเฟอร์รี่กับซีทานเฟอร์รี่นะครับ ก็ทางนู้นนะครับ เห็นภูเขาไกลๆว่าทางนั้นแหละไปเดี๋ยวเราเดินทางกันจากตรงนี้ประมาณ60 โลนะครับ บางบอกว่าบางใช้เชล 95 อยู่เนาะขอลองหน่อยบางบอกว่าแรงสักรอบหนึ่งดิลิตรละ29เลยนะน่ะ <laughs> เอา E20 เหมือนเดิมแล้วกัน ใจไม่ถึงค่ะ มีน้ำมันเชลขายด้วย แต่ขายแพงกว่าข้างนอกอีกนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายทางนี้นะครับไปทาง ท่าเรือเฟอร์รี่นะครับ อ๋อเกาะสมุย ก็คืออำเภอหนึ่งเนาะอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ ตอนนี้อุณหภูมิหน้ารถบอก31องศานะครับก็เย็นๆนะไม่ร้อนมาก เย็นกว่ากรุงเทพอะ <laughs> ฝนเพิ่งหยุดนะครับคือเราโชคดีมากที่เรามาถึงแล้วฝนไม่ตก จะมาดูกันว่า ค่าบริการจะเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เคยมาเนาะ เนี่ยราชาเฟอร์รี่ คิวจองคิวรถจองคิวรถปกติ ปกติคือช่องหนึ่ง เอาหนึ่งเดี๋ยวให้บางทำก่อน ของเราเข้าไปข้างในเลย อันนี้คือน่าจะเป็นพวกรถเนาะ ไปท่าเรือเลยเนาะโอเคถ้ามอไซค์ของเรามาท่าเรือนะ ถ้ารถยนต์ก็ต้องต่อคิวต้องติดต่อตรงนี้นะครับของเรามันไม่ยากไง เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย <laughs> เนี่ยลองซื้อตั๋ว นู่นไง นี่มอไซค์เข้ามาถึงนี่เลยนะ นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ท่าเรือนะครับ ฝั่งนี้จะไปพังงานนะครับฝั่งซ้าย ฝั่งนู้นจะไปสมุยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูค่าใช้จ่ายกันอันนี้ของมอไซค์นะของมอไซค์เท่าไหร่
มอไซค์รวมคนขับ220
มอไซค์1คันรวมคนขับ 1
คนขับหนึ่ง 220 บาท
220 บาทแล้วถ้าคนซ้อน
คนซ้อน120 บาท
คิดง่ายเลยถ้ามาคนเดียวลด100คน120จบ
แต่ถ้าเหมือนแบบเรามาคนหนึ่งคนรถหนึ่งคัน เป็น 220 บาท
220
อันนี้มีคนสองคน
ค่ะ
รถหนึ่งคันก็เป็น340 บาท
นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ท่าเรือนะครับ ฝั่งนี้จะไปพังงานนะครับฝั่งซ้าย ฝั่งนู้นจะไปสมุยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูค่าใช้จ่ายกันอันนี้ของมอไซค์นะของมอไซค์เท่าไหร่มอไซค์1คันรวมคนขับ 1 220 บาทแล้วถ้าคนซ้อนคิดง่ายเลยถ้ามาคนเดียวลด100คน120จบ 220 ค่ะ
มอไซค์รวมคนขับ220 คนขับหนึ่ง 220 บาทคนซ้อน120 บาทแต่ถ้าเหมือนแบบเรามาคนหนึ่งคนรถหนึ่งคัน เป็น 220 บาท อันนี้มีคนสองคน รถหนึ่งคันก็เป็น340 บาท อยู่บนเรือ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะก็ได้มาจอดหน้าๆเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งข้างบนกันเดี๋ยวรอเรือออกนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะ feel เดียวกับไอ้นี่เลยอะอะไรนะเกาะช้างเลยเนาะที่เราไป โอ้เกาะสมุยรู้สึกจะโดนฝนนั่นน่ะขออย่าโดนเลยไม่อยากเหมือนเกาะช้าง <laughs> แต่เรือใหญ่เนาะ เราใช้เวลากี่ชั่วโมงนะนั่งเรือ
ประมาณชั่วโมงนิดๆ
ชั่วโมงกว่า ในการนั่งเรือข้ามเกาะเนาะ อันนี้ครับบรรยากาศห้องแอร์นะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ ฝนตกนะฮะ ไม่เห็นเกาะแล้วอะตอนเนี้ย โอ้ฝนตกอะ รถฉันก็ร้อง ตอนนี้เราก็เตรียมลงนะครับเดี๋ยวรอเรือจอดเทียบท่าหนึ่งตอนนี้จอดสนิทละเดี๋ยวรอเขาเปิดประตูนะฮะเราก็ลงได้ละ ตอนนี้เราก็ข้ามมาที่สมุยเรียบร้อยนะฮะฝนเพิ่งหยุดเห็นไหมวันนี้เรามา ฝนหยุดต้อนรับเลย <laughs> เดี๋ยวทีนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ที่พักเราก่อนนะครับขอไปจัดการธุระเคลียร์ของอะไรพวกนี้แล้วก็เราจะเริ่มเที่ยวกันที่พักเราชื่อพัตตาวิววิลล่านะครับเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวา มาแล้วเกาะสมุย มันก็เหมือนเกาะเกาะหนึ่งเหมือนเกาะภูเก็ตเลยนะ อารมณ์เดียวกับภูเก็ตนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีถนนที่ตรงมาถึงเท่านั้นเองนะเนี่ยก็นั่งเรือนานเหมือนกันนะรอบนี้2 ชั่วโมงประมาณ อ๋อมีปั๊มเชลด้วย แพงกว่าบนฝั่งประมาณ2 บาทต่อลิตร อ่ะลอง ยกเลิกไหมบัง <laughs> ยกเลิกตรงนั้นไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนนะครับ เพราะตรงนี้ ติดทะเลเหมือนกันนะเนี่ยเดินออกไปก็ทะเลละนิดหน่อย นี่แหละครับผมอยู่ที่พัทธาวิวรีสอร์ทนะครับพัทธาวิวรีสอร์ทแอนด์สปานะฮะ ก็บรรยากาศใช้ได้นะเงียบเงียบมากเพราะว่าคืนนี้พวกเรานะครับ เหมาโรงแรมเลย <laughs> ราคาปกติเลยนะประมาณ 3,000 up นะครับต่อห้องนะซึ่งวันนี้เราจองผ่าน Agoda ซึ่งมันเป็นจริงๆมันก็เริ่ม high season แล้วแต่ว่าด้วยที่ว่าสถานการณ์มันยังไม่ค่อยดีขึ้นในต่างประเทศเขาก็ยังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาทำให้ห้องราคามันก็ค่อนข้างถูกเนาะเราจองได้ในราคาประมาณ800แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าห้องนะเดี๋ยวพาดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับ เป็นห้องด้านล่างด้านบน อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับเล่นได้ถึง 2 ทุ่มนะ โคตรดีอ่ะ วันนี้ VIP นะ มีที่อาบน้ำด้วยเนี่ยมีก๊อกล้างมือ มาอ้วนไปรีวิวห้องสิ
นี่เดี๋ยวจะพามาดูห้องพักกัน น่ารักมากอะ่ะ เดี๋ยวเย็นๆเนาะเดี๋ยวไปดูข้างนอกว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าจะบอกว่า มันแบบ โอเคมากอะทุกคน มากๆดูห้องน้ำสิ โห แค่ห้องน้ำนะเนี่ย คือแบบนอนในนี้ได้เลยอะ ไปดูที่นอน อันนี้เขาก็จะมีร่ม ก็ชั้นวางของให้เผื่อฝนตกแต่ดูจากแสงแดดแล้วน่าจะไม่ตกอาหารเช้า
มี
กาแฟ โอ้มีที่เปิดขวดให้ด้วย มีกาน้ำร้อน แล้วก็ข้างในนี้ก็ปกติเหมือนที่อื่นคือจะมีน้ำให้ เอ้าปิดยังไงล่ะ แล้วก็นี่แบบเบลเลอร์เตียงเบลเลอร์
แอบดูนะ นี่แอบดูแอบน้ำอาบน้ำ
นี่ แอบดูได้นะเนี่ย แล้วก็มีอะไรอีก
ตู้เซฟอ๋อมีไฟด้วย
ตู้เซฟใส่ของโอ้ยอย่าบังสิ
นี่
ตู้เซฟใส่ของ
เฮ้ยมีรองเท้าแตะด้วย
มีรองเท้าแตะ
มีชุด
มี เสื้อคลุม
ใช่
มีไดร์เป่าผมมี
โอ้เปิดได้สองฝั่งเลย
ตะขอแขวนเสื้อ เดี๋ยวพาไปชมวิวข้างนอกแล้วก็มีแบบที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูวิวข้างนอกทุกคนแบบว่า สวยมากอะเอาแล้วเปิดยังไงวะ นี่นะจ๊ะ นั่งกินลมชมวิว และนี่จ้า สระว่ายน้ำ และแล้ววันนี้เราก็ VIP อีกแล้วจ้ะ คือ ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะ คือมีแต่ห้องเราแล้วก็ห้องพี่กางเต็นท์กับบังแค่2ห้อง เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะ ว่ามันเป็นแบบช่วงผลกระทบของโควิดเนาะนักท่องเที่ยวเลยไม่เยอะ
หาดอะไรอ่ะ
แต่อันนี้ที่มาคือได้ราคาโปรเนาะราคามันจะไม่คงที่ก่อนจะมาก็เช็คมาได้ แต่พี่พนักงานที่นี่ก็แบบน่ารักมาก ดูแลดีมาก
โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานก่อนนะแล้วก็จะแวะไปที่หินตาหินยาย อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่
อยู่ที่หินตาหินใหญ่
จ้ะค่าจอดรถ10 บาทนะครับอันนี้มอไซค์นะ มีที่จอดหลายที่เลยแต่ก็ดีนะมีไฟให้มีสแลนนะครับไม่ร้อน
แต่ตรงเนี้ยที่เรามาจอดอะคือมันลงไม่ได้เลยอะมันถึงเลยอะ
ถึงเลยไปดูกันปะ
ไม่ถึงเลยสิถึงสมุย
ทุกคนครับ คือปกติผมว่าตรงนี้น่าจะคือคืนนะคนน่าจะเยอะคือแบบปิดหมดเลยเนี่ย คือแบบสงสารเนาะแบบ ไม่รู้อะ เหมือนภูเก็ตที่ผมไปเลยแบบมันมีโซนหนึ่งที่ผมเคยขับผ่านไปตรงหาด ทางหาดไมดาน่าอะไรฝั่งนั้นอะ เงียบแบบเงียบเลยอะเงียบแบบทุกร้านปิดไม่มีร้านไหนเปิดเป็นแถบเป็นกิโลเลยนะแบบโอ้โห รู้สึกแบบ เศร้าๆไงไม่รู้ <laughs> จริงๆนะเรามาอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องทำที่ปัจจุบันให้มันดีที่สุดเนาะอ๋อนี่ไงหินตา
หินตา
แล้วหินยายอยู่ไหน นี่ครับนี่คือหินตานะฮะโอ้ใหญ่มาก ส่วนหินยายยังหาไม่เจอนะน่าจะอยู่ก้อนนู้นมั้งหินยายอยู่ฝั่งนู้น
ถ้าเกิดว่า ใครที่อยากจะมาที่นี่นะหินตาหินยายก็แนะนำเป็นตอนเช้าหรือไม่ก็แบบว่าช่วงแบบเย็นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเย็นแต่แบบแสงอาทิตย์ยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแสงลำไรลำไรอย่างเงี้ยคือถ่ายรูปออกมามันจะสวยมากเลย คนก็ไม่เยอะนะคะเรื่อยๆ ไปไหนต่อ
ไปหาดละไม
ไปทำอะไร
เอาไปเดินหาดสินี่หาดละไมอยู่ตรงนี้เองนะข้างๆ
อ๋อไปเดินหา เอาจริงเหรอ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหาดละไมจะเป็นยังไงสวยหรือเปล่า
จากนั้นเราก็จะไปซื้อ
แล้วก็หลังจากที่เราไปเดินเที่ยวที่หาดละไมเสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปหาอะไร กินเนาะเดี๋ยวจะซื้อไปกินที่โรงแรมกัน ไปไปไป
เหนือจ้า
ถึงแล้วจ้ะหาดละไม
หาดละไม
เราไปดูข้างในกันว่า
นู่นไงเห็นตาเห็นยายที่เรามานู่นแหละตรงนู้นแหละ
อ๋อ
นี่ไง แต่ไม่มีคนลงเล่นเลยเนี่ยเพราะว่าน้ำมันคลื่นมันแรงเนาะดูดิ
ระวังแมงกะพรุนด้วย
เออมีแมงกะพรุนด้วย อ๋อคือมันมีแมงกะพรุนแหละก็เลยไม่เหมาะกับการเล่นเนาะที่นี่เรียกว่าหาดละไมนะครับก็เป็นหาดกว้างๆเนาะ
เรามาเมื่อกี้ไง
ใช่ไงนู่นแหละหินตาหินยาย อยู่ใกล้ๆกันขับรถมา5 นาทีเอง ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับซึ่งแบบผมว่าแต่ก่อนอะไม่เงียบหรอกตรงเนี้ยดูดิแบบตอนนี้แบบทุกอย่างเงียบไปหมดเลยอะเดี๋ยวก็กลับมาปกติเนาะ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะ
ไปหาอะไรกิน
ที่ไหน
ที่ไหนไม่รู้
ไม่รู้แถวนี้แหละเอาไปกินข้างสระว่ายน้ำไม่ก็ไปกินในห้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงนิดๆเนาะปาร์ตี้ตอนเย็นนะครับปาร์ตี้ริมสระ
คืนนี้เราเหมารีสอร์ทนะฮะ
<laughs> คืนนี้เหมารีสอร์ทเอาจริงไม่มีคนเลยเนี่ยนอกจากเรา3 คนแล้วก็พนักงานนะ อันนี้พี่เขามาเปิดไฟให้ละเดี๋ยวกินเสร็จก็คงเล่นน้ำละที่นี่พี่เขาใจดีมากเลยเนาะเนี่ยจานเขาก็ให้มา
คือเขา
พอได้
take care ทุกอย่าง
เขา take care ลูกค้ามากเลยเดี๋ยวอาจจะมาซ้ำนะเนี่ย แต่ที่นี่ยุงเยอะไปหน่อยนะ <laughs> กัดเจ็บมากตัวเบลเลอร์เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะครับ
ปกติ
อาหารจานหลัก ทำอะไรแม่บ้าน
จะดองอะไร
นี่ครับกลางคืนเขาก็มี ไฟส่องสว่างนะครับให้เล่นในสระน้ำ
ที่นี่ก็ VIP แค่นี้ค่ะ
VIP มาก สุดยอดเลยคุ้มราคามากเลยเนาะ
VIP
VIP ด้วย ปิดโรงแรมเลย
ใช่
ไม่มีใครมาแย่งเล่น
ไม่ต้องแย่งกับใคร
จ้ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้เราก็ได้เวลานอนนะครับ เดี๋ยวเราต้องนอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเจอกันแต่เช้าในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากติดตามนะครับกางเต็นท์กับบังไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนของสมุยบ้างนะครับ เฮ้ยบ๊ายบาย